จะเงียบหรือจะจ่าย โดยกล้องจับเสียงดังบนท้องถนน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ว่าในเรื่องของเสียงดังรบกวนนะครับ ผู้ที่มีที่พักอาศัยอยู่ริมถนนนั้น หรือร้านค้าริมทางที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ จากการก่อกวนโดยเสียงท่อไอเสียที่ดังเกินเหตุ วันนี้นะครับผมจะพาไปชมว่าทางต่างประเทศนั้นมีมาตรการที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างไรบ้าง จะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ กล้องจับเสียงดังบนท้องถนน เอาละสิ งานนี้นะครับ ใครที่ชอบส่งเสียงดังคำรามบนท้องถนนนะครับ มีหนาวๆร้อนๆกันบ้างล่ะ อย่างเช่นประเทศอินเดียนะครับผมที่ชอบบีบแตรสื่อสารอารมณ์ต่างๆนะครับ จนกลายเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง และได้รับฉายาว่ามุมไบเมืองที่เสียงดังที่สุดในโลก แต่เอาจริงๆแล้วนะครับ มันเป็นเพียงพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเอาซะเลยนะครับผม ทางตำรวจจราจรนะครับ จึงได้ออกกฎหมาย The Punishing Signal นะครับผม หรือยิ่งบีบแตรยิ่งรอนาน โดยติดตั้งเครื่องวัดเดซิเบลนะครับ พิเศษเชื่อมต่อกับสัญญาณไฟจราจร หากมีเสียงเกิน แปดสิบห้า เดซิเบลนะครับ ถือเป็นระดับเสียงอันตราย สัญญาณไฟจราจรสีแดงนะครับ จะรีเซ็ตตัวเองให้แช่ไฟแดงนานขึ้น เออ ให้มันได้สิ่งนี้สิครับ คราวนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของนิวยอร์กซิตี้นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับ เมื่อทางรัฐนะครับ ออกกฎหมาย noise camera เพราะอยากให้ท้องถนนนะครับ มีความเงียบสงบจากเสียงของรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ หากฝ่าฝืนนะครับ ต้องเสียค่าปรับสูงสุดถึง สองพันหกร้อย เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ถือเป็นการจ่ายค่าปรับที่โหดมากๆเลยนะครับ โดยการออกร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ คาดว่าจะพร้อมใช้งานใน ห้า เขตเมืองสำคัญ ภายในปี สองห้าหกแปด นี้แล้วครับ Noise Camera Files สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เครสพาวเวอร์ ได้ออกร่างกฎหมายนะครับ ที่อนุญาตให้เมืองนิวยอร์กนะครับ ติดตั้งกล้องจับเสียงดังบนท้องถนนเพิ่มเติม เพื่อต่อสู้กับถ้อยเสียที่ดังกังวาน และก่อกวนมลภาวะทางเสียงแก่ชาวเมือง โดยมีแนวโน้มว่าร่างกฎหมายนี้นะครับ จะผ่านฉลุยภายในไม่กี่สัปดาห์ และจุดประกายให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายนี้นะครับ เริ่มต้นจาก ห้า เมืองสำคัญภายในปี สองห้าหกแปด เนื่องจากนิวยอร์กนะครับ ได้มีการต่อสู้กับปัญหาเรื่องเสียงมานานหลายปีแล้ว ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ นะครับ เพียงปีเดียว รัฐรายงานเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเสียงดังบนท้องถนนกว่า แปดหมื่นหนึ่งพัน ครั้งต่อปี มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีการปรับจำนวนเงิน หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับผู้ที่มีเสียงดังของถ้อยเสียงเกินไป และในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มีรายงานว่าการออกตั๋วหรือใบสั่งมากถึง เจ็ดสิบเอ็ด ใบ ให้กับผู้ขับขี่นะครับ ที่มีท่อไอเสียดังด้วยการใช้กล้องจับเสียง จึงมีการขยายผลเพิ่มเติมนะครับ ไปยังเมืองอื่นๆ อีกในอนาคตครับ ร่างกฎหมายดังกล่าวนะครับ มีการอนุญาตให้ใช้กล้องจับเสียงดังบนท้องถนน เมื่อมียานพาหนะนะครับ ที่ส่งเสียงดังเกิน แปดสิบห้า เดซิเบล จากระยะ ห้าสิบ ฟุตขึ้นไปนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ จะถือว่าเป็นปริมาณที่อาจเกิดความเสียหายต่อการได้ยินของมนุษย์กันเลยทีเดียว เมื่อกล้องจับความดังเหล่านี้นะครับ ได้ถูกบันทึกภาพยานพาหนะที่กระทำความผิดนะครับ และผู้ที่ครอบครองจะต้องได้รับตั๋วหรือใบสั่งนะครับ ที่ปรับสูงสุดถึง สองพันหกร้อย เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวครับ แต่น่าเสียดายนะครับ ที่ตำรวจจราจรของนิวยอร์กซิตี้นะครับ ไม่มีบทลงโทษขั้นเด็ดขาด หากมีการละเมิดกฎหมายดังกล่าวนะครับซึ่งใจความสำคัญของร่างกฎหมายนี้นะครับ กล่าวว่าหากมีการกระทำผิดเป็นครั้งแรกนะครับ จะถูกปรับประมาณ แปดร้อย เหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท และหากใครนะครับที่ทำผิดมากกว่า สาม ครั้งนะครับ จะถูกปรับประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ในการส่งเสียงดังเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนั่นเองครับนอกจากนี้ครับยังมีการแนะนำให้ทางกระทรวงคุ้มครองสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือ ดี อี พี นะครับ ส่งรายงานประจำปีต่อนายกเทศมนตรีและประธานสภานะครับ โดยระบุรายละเอียดการทำงานในโครงการนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ มีการกำหนดให้ต้องติดตั้งกล้องจับเสียงดังบนท้องถนนอย่างน้อย ห้า ตัวนะครับ ในแต่ละเขตเมือง นั่นคืออย่างน้อย ยี่สิบห้า จุด เพิ่มเติมจากของเก่านะครับ ที่มีอยู่แล้ว ซึ่งการทำงานของกล้องนะครับจะช่วยระบุตำแหน่งเพื่อให้ผู้ที่กระทำผิดนะครับ รู้ตัวว่าตนเองอยู่ที่ไหน หากพวกเขานะครับ ต้องการสืบค้นข้อมูลแบบสาธารณะ และนี่นะครับ คือตัวอย่างร่างกฎหมายที่ระบุบทลงโทษการสร้างมลภาวะทางเสียงในต่างประเทศนะครับ โดยมีบทลงโทษอย่างชัดเจน และถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีกันอีกหลายๆประเทศเลยนะครับ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ก็ควรรับไว้พิจารณาด้วยเช่นกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ